กลับมาพบกับน้องเมย์อีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะน้องเมย์มารีวิวเจ้าตัวพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มคันนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าสุดยอดกระบะของเรา คันนี้นะคะเป็นตัว Raptor 2.0 ลิตรนะคะ ในราคาค่าตัวอยู่ที่1,800,000กับอีก 4,000 บาทค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ เป็น Absolute Black แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยคันนี้นะคะจัดชุดเหล็กรอบคันนะคะสำหรับค่าย Hamer นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเมย์พาไปดูนะคะ ว่ามีกี่ชิ้นจุดไหนบ้างนะคะ ที่หล่อเท่เลยสำหรับชิ้นแรกเลยแล้วกันเนาะชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเดิมทีเนี่ยตัว Raptor เรามีกันชนให้แต่ว่าลูกค้าได้มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวกันชนเหล็กของค่าย Hamer แบบนี้เลย ตัวนี้แข็งแรงนะคะ ใช้งานได้จริง ถ้าไปชนเนี่ยยังไงก็ไม่บุบแน่นอน เพราะว่าเป็นเหล็กนะคะ 100% รอบคันเลย ตัวนี้นะคะมีการเว้นในเรื่องของเซ็นเซอร์ให้นะคะ ด้านหน้าถึง 4 จุดด้วยกันเลย ระบบ safety ในเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงเลย รวมไปถึงไฟตัดหมอกนะคะ ทางด้านหน้า ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะทำการออกแบบให้โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะทำ sync กับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ อันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมเนาะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตัว Raptor เนี่ยเราจะได้เป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงกล้องนะคะ กล้องนี้เรามีให้รอบคันเลยด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะคะ 360 องศากันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวไฟหน้าตัวนี้นะคะ อย่างที่พี่ๆรู้กันไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะใส่ในรุ่น High Series เท่านั้นซึ่งเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ ตาลูกแก้วแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าที่ปรับลำแสงเพิ่มลดให้อัตโนมัติเลยนะคะ รวมไปถึงความเข้มของแสงด้วย ในเรื่องของไฟหน้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเมย์มาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงเนาะว่ามีประโยชน์นะคะ แล้วก็ใช้งานอย่างไงนะคะสำหรับเจ้าตัวไฟหน้าตัวนี้ บอกเลยว่าคุ้มมากๆจริงๆ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ อย่างที่พี่เห็นเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นตัว Raptor เนาะแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กสายลุยแบบนี้เลยนะคะ แต่บอกก่อนว่าตัวนี้นะคะ เป็นแม็กมาจากโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมล้อเนี่ยเป็นล้อของค่ายฟอร์ดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ขึ้นรูปนะคะ ในทีเดียวกันเลย รวมไปถึงตัวยางนะคะ รัดด้วยยาง BF Goodrich แบบนี้เลยนะคะ ตัวซีรีส์ยางตัวนี้พี่ๆอาจจะเห็นว่าใหญ่มากเลยนะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้จะอยู่ที่ 285 นะคะ ก็คือตัวหน้ายางตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวแก้มยางเนี่ยจะอยู่ที่ 70 นะคะ ขอบ 17 อันนี้เป็นแก้มยางนะคะ นี่เลย ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย แต่ว่าก็จะค่อนข้างสวยแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบล้อแบบนี้นะคะ สามารถ request บอกได้นะ ถ้าอยากได้เป็นล้อแต่งก็มีเช่นกันนะคะ ดูในส่วนของด้านข้างกันต่อค่ะ ตัว Raptor ตัวนี้นะคะ จริงๆเราไม่ต้องแต่งเยอะก็ดูหล่อแล้วนะคะ แค่ใส่แบบว่ากันชนหน้ากันชนหลังเหมือนคันนี้ ก็หล่อแบบนี้เลยสำหรับในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้จะเห็นเลยอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่2เนาะสำหรับค่าย Hamer นะคะ ก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นแขนยาวของ Hamer แบบนี้เลยนะคะนี่ อันนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเต็มขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าติดตัว roll bar ของ Hamer แบบนี้ไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะบอกว่า ฝาท้ายของเรามีน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะคะ ก็คือเปิดปิดน้ำหนักเบามากๆจริงผู้หญิงนี่เปิดปิดได้ง่ายๆเลย รวมไปถึง ทางด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะเรามีการติดตั้งในส่วนของ roller นะคะ เป็น roller lid แบบไฟฟ้าให้ลูกค้าไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็แนะนำมากจริงๆสำหรับลูกค้าที่ออกรถกระบะเนาะก็สามารถติด roller ไปเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับตัว Hamer นะคะ ก็จะเป็นตัวกันชนหลังนะคะ อันนี้เป็นกันชนหลังเหล็กนะคะ แข็งแรงทนทานแบบนี้เลยนะคะ พร้อมตัวลูกบอลนะคะ ที่เอาไว้ลากจูงนะคะ ลากรถลากเรือนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าติดตั้งไปเพิ่มด้วยนะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปากนกแก้วเนาะแล้วก็ห่วงลากจูงนะคะ ทั้งสองฝั่งเรามีให้นะคะสำหรับตัว Hamer ตัวนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังเหมือนกันค่ะ 4 จุดนะคะสำหรับตัว Raptor คันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆไปดูในส่วนของโปรโมชั่นคันนี้กันสักนิดนึงค่ะ สำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดเนาะในกระบะ 4 ประตูของ Ford เรานะคะ อยากจะบอกพี่ๆว่าคันนี้นะคะ โปรโมชั่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายเนาะทั้งเป็นโปรโมชั่นส่วนลดในราคาตัวรถ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นของการจัดไฟแนนซ์หรืออยากออกรถพร้อมชุดแต่งก็จัดให้ได้ค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากสอบถามมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเบอร์ที่น้องเมย์ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ และอย่างไงนะคะ ถ้าหากว่าเดี๋ยวน้องเมย์มาอัพคลิปรุ่นอื่นให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะฝากพี่กดหัวใจกดติดตามและกดไลค์ให้น้องเมย์ด้วยนะคะ วันนี้น้องเมย์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย